ามาใกล้ๆลูกชื่อดังชื่อวิรัญญานามวงค่ะวิรัญญานามวงเธอมีปัญหาอะไรบ้างณเวลานี้อ่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะหลวงพ่อป่วยเป็นอะไรบ้างจะ๊ะ ปวดเข่าเป็นเป็นหายหายค่ะปวดขาข้างขวาปวดเข่าข้างขวาข้างเดียวปวดเข่าปวดขาข้างขวาอย่างเดียวใช่ค่ะแล้วก็มีปวดปวดหัวนานนานนานั้งค่ะแล้วก็แบบท้องเสียบท้องเสียประจำค่ะปวดท้องด้วยค่ะใช่ค่ะสุขภาพไม่ดีเลยเรื่องเข่าเรื่องขาเรื่องท้องแล้ว การงานการเงินโอเคเปล่าการงานก็ติดขัดค่ะแต่ว่าการเงินก็ก็ติดขัดเล็กน้อยค่ะงานได้แต่เงินไม่ราบลื่นอ่างานงานไม่ราบลื่นแต่แต่เงินเงินไม่ไม่ไม่ค่อยมีปัญหาค่ะเงินไม่มีปัญหาแต่งานติดติดขัดขัดไม่ได้ดังใจใช่ค่ะท่านเทวดาครอบครัวก็โอเคอยู่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการทําแท้งเลยใช่ไหมอ่าไม่มีค่ะ ไม่มีเรื่องทำํำแท้งเลยมีใครเป็นตัวปัญหามีใครเป็นเจ้ากรรมในเวรมีใครคอยเบียดเบียนอยู่ท่านเทวดาชื่ออะไรท่านแหน่เอยคันแท้หน่อยสิหนาะให้ได้ยินชัดๆหน่อยเถอะครับวิรัญญานามวงศ์วิรัญญานามวงวิรัญญาใช่ไหมท่านใช่แล้วเห็นกรรมอดีตแหละเนาะนางคนนี้ใช่ย่อยแล้วพอตบตีผู้อื่นเนาะแหละท่านแหน่อ,อ,อันทําความไม่ดีแหละท่านเอ๋ย เป็นนักเลงไม้ใหญ่แหลนนะฟาดทั้งท้องทั้งแขนเขาแหละค่ะใครนั่นมากูกลางหาเรื่องได้เลยชาติก่อนเป็นหญิงเป็นชายท่านเอ๋ยมันกลางเช่นนี้คงไม่เป็นหญิงหรอกนะท่านมันเป็นชายแหละค่ะชื่อไอ้โกะนะแหละท่านเอ๋ยอ๋อนี่ก็เลยฆ่ากบด้วยใช่ไหมชื่อไอโกะไม่เขาก็เขียนว่าเคยฆ่ากบไม่มากใช่ไหมอ้าวลู่วกรรมเป็นอดีตชาติ ช่แล้วท่านเอ๋ยไอ้โกเลยนี่แหละนะสติไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่ครบนี่แหละนะอันตรพานกันนั่นแน่ชาตินี้ตีใครบ้างรเปล่าโอชาตินี้มีตาโดนลงนรงกันแล้วท่านเอ็เคลาบแล้วสินะ้ามันเห็นเช่นนั้นแหละครบไอ้โกหนาหน้าทีบจริงเอ้ยตอนนี้กลายเป็นคนหน่อมแนมไปแล้วเรียบร้อยกลายเป็นหญิงด้วยใช่ไหมท่านเทวดาเพราะเวรกรรมใช่ไหมท่านที่ทาไว้นั่นแหละนะ จึงต้องชดใช้นี่แหละครานี่แหละนะไอกะ้กบนั่นเอ้ยไอก้กบเสร็จเลยชาตินี้เอาเป็นว่าจะขอแก้ไขในอดีตชาติอย่างไรได้บ้างจะแก้ไขใช่ไหมท่านแก้ไม่แก้แก้้แกเลยถ้าอย่างนั้นแหละท่านนะควรจะนำบุญกุศลแหละครารักษาศีลหนานะภาวนากันนั่นเอ้ยพอไม่พร้อม พร้อมค่ะพร้อมเลยท่านเทวดากี่วันห้าสิบวันแหละท่านแนะเพื่อแก้กรรมเก่านั่นแหละนะเคยทำไว้นั่นลหละคราตบตีผู้คนหนาะเขาให้ลำคาญนั่นเอ้ยนักเ,เลงอารวาสทุบตีทำ้ายร่างกายบวชห้าสิบวันพร้อมเมื่อไหร่อ่าหลังหลังเมษาไปอะค่ะหลวงพ่อประมาณมวันที่เท่าไหร่บอกไปเลย ไม่เกินพฤษภา,าประมาณปลายปลายเมษายนไม่เกินพฤษภาอันหนึ่งพฤษภาไม่เกินหนึ่งพฤษภาไม่เกินหนึ่งพฤษภาได้เข้ามาแก้ไขให้หนึ่งพฤษภาท่านเทวดาต้องการอะไรบ้างเหล่าสรรพสัตว์ผู้คนที่ถูกทําร้ายร่างกายท่านเอ๋อยต้องการเช่นนี้แหละชุดขาวสองชุดน่ะท่านหนาผ้าไตาหนึ่งชุด,ดนั่นน่ะครบหนังสือสวดมนต์หนาสามเล่มนั่นแหละสังฆทานหนึ่งชุดท่านเอ๋อย บริสันให้มากเลยแหละนะสัก้าสิบตัวนั่นแหละครับวไม่ไหวได้ค่ะไหวค่ะเรียบร้อยตามนี้ในฐานะเป็นนักเลงสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านนี่แหละท่านเคยเอ่ยบอกกันใช่ไหมเล่านะใครมีอิทธิพลกันล่ะครัมีอำนาจใหญ่กว่าน้าแหละท่านแนะสามารถทำกรรมได้โดยจังคิด ไม่ได้ทันคิดยังทำนั่นแหละหนาะจึงพลาดไปตกนรกโลกากรรมนั่นหนาจึงตามไปกันนั่นเอ๋ยพอมีอำนาจก็รังแกชาวบ้านทำร้ายคู่คนโดยไม่มีเหตุผลและก็เป็นผู้ที่สร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านต้องตกนรกใช่ไหมใช่แล้วท่านเอ๋ยกรรมเก่าเลยแหละหนาะมันตามมาถึงคราดูท่านางนี่หนาะเดินยังกับผู้ชายเลยใช่ปะ เป็นน <formation> ักเลงเหรอใช่ค่ะเดินท่าเดินไอยโปนั่นแหละท่านเอ๋ยกรรมมึงเลยเก่งนักนะชอบตีชอบว่าคนแหละครานี่แหละนะกรรมส่งผลนั่นเ๋ยกลางใช่ไหมเอาเป็นว่าสำนึกผิดหรือยังสำนึกผิดแล้วค่ะนี้ผิดแล้วขอให้บรรดาเจ้ากรรมในเวรทั้งหลายลดน้อยถอยลงอย่าทุบตีอย่าทำให้ท้องปวดอย่าทำให้ขาแข้งมีปัญหา จะได้ตั้งใจบำเพ็ญเพียรปฏิบัติถ้าไม่มีอะไรอาจจะมาเร็วกว่านั้นหรือเปล่าใช่ใช่ค่ะหลวงพ่อถ้าทุกอย่างเรียบร้อยเคาะเตรียมพร้อมก็อาจจะมาเร็วกว่าจะได้รีบชดใช้ห้าสิบวันไปให้จบสิ้นเรียบร้อยลาลาลาออกเรียบร้อยแล้วค่ะคือสิ้นเดือนมีนาเนี่ยค่ะลาลาออกแล้วค่ะลออกตลอดันแล้วเหรอลาเรียบร้อยขอบคุณท่านเทวดา บัดนี้ญาติโยมทั้งหลายมนุษย์ทั้งหลายสัปรพัตว์ทั้งหลายวิญญาณทั้งหลายได้รับการช่วยเหลือชี้นำและบอกกล่าวแล้วได้รับประโยชน์สูงสุดแล้วขอให้เทวดาพร้อมทีมงานน้อยใหญ่เทวดาทั้งหลายได้เป็นผู้มีฤทธิ์มีเดชมีบุญมีบรารมีได้เป็นผู้ประสบแต่ความสุขความเจริญเทวดาทุกท่านจงเจริญถึงการแล้วท่านเอ๋ยวันนี้เลยแล้วสินหา ถึงการกล่าวอำราได้เวลาจากลาแล้วสิแลเราเทวดาทั้งหลายหนอมารวมตัวกันพอกันเร็วเข้ามากราบองค์ท่านกันนั่นแลวันนี้แท้ต้องจาแล้วสินหนอวันนี้ต้องกราบลาท่านก่อนพอวันหน้าหนอมาสร้างบุญกุศลใหม่เลยเทวดาทุกท่านทุกองค์ทุกตนจงเจริญ มันเป็นนักเลงเหรอไอ้นั่นมันเป็นนักเลงเหรอมันแสบเหรอเจ่ค่ะหลวงพ่อเหมือนคึงแบบสติไม่ค่อยดีเท่าไหร่แบบเหมือนแบบอารวาสเหรอใช่แต่ก็ไม่ใช่ว่ารุนแรงมากแต่ว่าเป็นเหมือนพวกเจอใครมันใช่ก็ไม้ฟาดไม้ตีเตะทุบ้าไปเรื่อยสร้างความรำคาญใช่ค่ะในวันสวัสดีสวัสดี